สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็คือเก่าค่ะมาเบิ่งความอั่นคืบหน้าของรถไถน้อยค่ะ จากรถไถเดินตาม เก่าๆสภาพเก่าๆค่ะเอามาดัดแปลงเป็น รถไถน้อยนั่งขับค่ะ รถไถน้อยนั่งขับ เปลี่ยนไปหลายบ่คือเดิมเลยค่ะสมัยใหม่ทันสมัยกว่าเก่าค่ะ วัฒนาการของช่าง นี่ก็สวยงามแล้วค่ะเนี่ยเพิ่น เฮ็ดฝาหน้าเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ค่ะช่าง ตั้งเรียบร้อยแล้วบ่ค่ะ
ตั้งเรียบร้อยแล้วก็ยังแต่แต่งนี่แหละครับ
โอ้
แต่งนี่ครับมาเฮ็ดคมข้างล่าง
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็แล้วสมบูรณ์แล้วบาด
โอ้ มั่นคงดีบ่ค่ะ
ที่ว่ามั่นคงดอกเพราะว่าเพราะว่าเขาเสริมเหล็กตัวนี้นะ
<laughs> โอ้หนาตัวนี้
เพราะว่า คันเขาบ่เสริมคันเขามา มามาใส่นี่เห็นบ่ล่ะ เกิดเขายกไปยกมาย่านมันดุงหรือว่ามันสิสีกก็ได้
อืม
ก็เลย เอาแผ่นเหล็กมาเสริม
อืม
แผ่นเหล็กมาเสริม เพราะว่าหม้องนี้คันเขาดันมันสิใช้งานหนัก
อืม
มาคิดเบิ่งแล้ว ก็เลยใส่แผ่นแผ่นนี่เสริม
อืม
เสริมมาอ้อมมานี่
อืม
หม้องนี้ก็ จอสลัก เหล็กเหล็กมันก็สิหนาจักหน่อยล่ะครับหนาอีหลีล่ะวะนี่
อืม
ต้องหนา
เอาเบิ่งใกล้ๆซะบาดนี้
นี่ คันเฮา คิดว่าคันเฮามาแต้มนี่เลยมันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ผมคิดว่า เกิดเวลาเฮาใส่งาน หม้องนี้มันต้องใส่แรงกดแรงกดแรงดึงขึ้นดึงลง
อืม อืม
ย่านย่านเหล็กตัวนี้มันดุ่งนะ
อืม
เกิดมันดุ่งมันงอมันสีกมันก็สิเสียเวลาผมก็เลย คิด หาเหล็กมาเสริมนี่ก็น่ามั่นคงกว่าซั่นดอก
อืม อืม
ว่าเสริมขั้นนี่ประมาณนี้นำ
อืม
แต้มไว้
อืม
เสริมนี่กับนี่มา ที่ว่ามันก็สิมั่นคง นี่ก็เฮ็ดจอบูทจอสลักเรียบร้อย
อืม
หมุนได้คล่องอยู่ดอก แต่ถอดง่ายอยู่ หมุนได้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะบาด
อืม
แรง หม้องนี้จักสิใส่หยังบุว่าสิใส่ไฟ แอล อี ดี ซั่นว่า <laughs> หม้องนี้จ้องไว้ถ้าใส่ไฟถ้าสิเป็นตาเบิ่งบ่
อืม
<laughs> นี่ก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วหม้องนี้ก็น็อตสี่ตัว เพื่อความแข็งแรงเวลา เวลาเรากดตัวนี้มันสิยกมันก็ ดันกันไว้คันเราใส่ นั่นได้ใส่สี่ตัวคิดว่าพอดี บางคนเพิ่นก็สิใส่ห้าพุ่นล่ะครับ
อืม
หรือว่าบางคนเพิ่นอาจสิเชื่อมตายไว้
อืม
เชื่อมใส่กันเลยจั่งซี้แต่เราก็ว่าอาศัยความสวยงามเนาะ สวยงามก็แต้ม งามจักหน่อยดอก ก็สิ หลักก็ทันได้ใส่ดอกแต่ว่าใส่แล้ว หลักทันได้มีเวลาไปเฮ็ดอยู่นี่อู้
อ๋อเรือตรงนี้เด้
อืมนี่ก็สิตัด
อืม
เหล็ก ไปล่ะ ท่องนิ้ว นิ้วนั่นละวาง ใส่ในนี่ครับ ถ้าได้วัดอยู่วัด ตัดยาวเพิ่มได้
อืม
แต่ว่าถือว่าแล้วแล้วล่ะยังแต่นี้
สอง สองข้างเลยแม่นบ่
ครับสองข้างเลย โอเคแล้ว รูปร่าง รถไถ มันคือรถไถในบาท
อืม
ใครอยากเสริมก็เสริมเลยครับหมู่ เสริมเพราะหมู่นี้มันต้องใช้ แรงแรงกด แรงกดแรงดึงผมว่า
อืม
เขาจะมาแต้มใส่หนีเลยมันก็ได้อยู่ดอกเฮ็ด ผมว่ายกขึ้นยกลงดูๆมันก็สิ
ให้ว่าตรงนี้สำคัญ
สำคัญ
มากๆเนาะ
สำคัญหม้องนี้
ก็เลยต้องใช้
แม่น
เหล็ก อย่างหนาบ่ค่ะ
แม่น ก็บ่หนาดอกครับ จัก ประมาณจักเคยจัก สี่เซนนี่ล่ะมั้ง
อืม
หนาจัก หุนครึ่งสองสองหุนนี่ล่ะมั้ง
อืม
เป็นหุนน่ะ ว่าคิดว่าหม้องนี้แรกก็ว่าสิแต้มใส่นี่เลยได้ตรงบัดนี้มาคิดเบิ่ง เอ้อหม้องนี้มันใส่แรงดีนะซั่นดอกกดขึ้น
อืม
เวลาเราฝานลงเราก็ต้องกดมันเนาะเวลาเรายกขึ้นมันก็สิใส่ตัวนี้เกิด
อืม
รอย ออกรอยเชื่อมเรามันฉีก มันก็สิยากก็เลยตัดสินใจหาเหล็กแผ่นมาใส่
อืม
ใส่ก็ดูดีเลยล่ะเป็นตาแข็งแรง
แม่นอยู่ค่ะใหญ่มากเลย ดูบึกบึนขึ้นเนาะค่ะ
อืม นี่ละ หม้องใดเราคิดว่าเราใส่หนักเราก็นั่นอยู่แต่ว่าคิดว่าพลาดอยู่ดอกพลาดเหล็กตัวนี้มันบางเกินไป เหล็กนี้มันบาง แต่ว่าใส่งานไปเบิ่งก่อนถ้ามันมีปัญหาก็สิเปลี่ยนใหม่
อืม
หรืออาจสิดาม นี่ละเอาสิก็หมุนได้ก็คิดว่าโอเคอยู่ดอก นี่ก็สิ แล้วล่ะข้างหน้าคิดว่าแล้วล่ะก็สิยัง
ข้างหน้านี่โอเคหมดแล้ว
ยังแต่เดินท่อเดินน้ำมัน เดินน้ำมันก็สิ คิดว่าสิใส่แป๊บแล้วครับ แป๊บไม่ยากหรอก แป๊บอัน ผมจะใส่แป๊บเล่าปืน เล่าปืนแก๊ปเห็นไหม มาเฮ็ดเอา เพราะมันหนาดี เดินไปสองเส้นมันก็สิลดค่าใช้จ่ายเฮาเพราะว่า สายเฮาลิงเม็ดนึงมันแพงนี่
อืม
เอาก็มาเอาแค่สั้นๆ
อยากเบิ่งหน้าช่างเห็นหน้าช่างนำแหน่
ว่าอยากเห็นดอก
ได้ ได้ยินแต่เสียง <laughs> ได้ยินแต่เสียงจ้ะถ่ายไกลๆ
เขาก็เอาท่อแป๊บเลยครับเดินท่อพอเข้าไปผมว่า คิดว่าได้วางแผนไว้ แล้วก็ว่า เฮ็ดมากแล้วครับนี่ เฮ็ดแล้วแล้ว แล้วเลย อันนี้ก็ดำ ดำหมองเข้าหักหักองศามันเนาะลบข้ามตัวนี้
อัน รบกวนช่างเว้าเสียงแรงจักหน่อยแหน่ <laughs>
อ่าหัก เหล็กดำคิดว่าจะบ่ได้ใส่อีกหรอกครับบังดำ คิดเบิ่งแล้วมันบ่นั่น ทาสีทั่วบ้านเดี๋ยว ทาสีจังสีสีดำบ่คือสีงาม ข้างล่าง
บ่กันสนิมนำบ่คะ หยอดจั่งซี้เลย
เอาทาอยู่ทาสีกันสนิม
อืม
เขาทาสีกันสนิมเขาก็ทาสี จริงอีกทับอีกรอบนึง
อืมโอ้
เห็นแล้วใครอยู่ดอกเป็นตะเบิงอยู่
อืม เจ้าบ่ได้เฮ็ดแบบว่าอันนั้นเฮ็ดเฮ็ดแบบ
อืม
ตั้งใจเฮ็ดเลยจ้ะ
แม่น
<chuckles>
เงินอยู่ดอกเฮ็ดผู้เดียวเป็นรถแล้ว เป็นรถแล้ว อืม ไงเฮ็ดแล้วใหญ่อยู่ดอกแล้วเบิ่งใหญ่อีหลี
อืม
เป็นแข็งแรงดี นะครับบางไผคันผู้ใดอยากเฮ็ดก็ ผมก็แนะนำอยากให้เสริมอยู่แหละครับคันเหล็กคันเหล็กตัวนี้เขาบ่หนาอีหลี
อืม อืม
เป็นเป็นแต่เสริมอยู่
อืม
ผมก็เฮ็ดลำออกมา เหลี่ยมนี้กับเหลี่ยมนี้สิตรงกันถ้าลังเพิ่นได้มากเพิ่นสิเฮ็ด เข้าไปข้างในเด้ ผมว่าคันข้างในมันมันสิน้อยมันสิแคบ ผมเลยเฮ็ด ให้มันล้ำกับตัวนี้เหลี่ยมนอก บางท่านเพิ่นสิเฮ็ดเหลี่ยมนี้ให้มันอยู่ข้างในเบิดเด้ ผมก็เลยเฮ็ด มัน มันตรงข้างนอก แต่ว่า คานมันสิกว้างออกมาอีก มันกว้างขึ้นอีกเป็นเหล็กแข็งแรง แคบหลายมันก็นั่น ครับก็ พวกนี้ก็สำคัญอยู่ล่ะเนี่ยใครอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลดเนี่ย ผมว่าเอาดามไว้ดีแล้วดีที่สุด เวลาใส่ไใส่มามันกระแทกกระแทกเนาะ ว่าเหล็กมันมีสิทธิ์หลุดเหล็กมันต้องเหล็ก เฮ็ดไว้ก็เฮ็ดแล้วก็ดูดีเลยล่ะครับแข็งแรง คิดว่าแต่ว่า แล้วแต่ ไผเฮ็ดเนาะไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดคือว่าล่ะ ถ้าบ่อยากเฮ็ดก็บ่เป็นหยัง แต่ผมมานั่งคิดเบิ่งแล้วผมว่ามันหม้องนี้มันก็สำคัญ สำคัญเบิดแล้วช่วงนี้ ว่าหม้องรถเรา หม้องรถเราต้องใส่น้ำหนัก ใส่น้ำหนัก ครับใกล้แล้ว ยังก็แต่งหน่อยทาสีตัวเป็นตะเบิ่งตัว อันนี้ก็ว่าสิ เอาไฟมาใส่ไฟ แอล อี ดี มีอยู่สิมีอยู่ดอกที่กว้างขนาด
อันเพื่อนๆใน YouTube เพิ่นบอกว่าสร้างอันฟ้าวๆลงก่อนหน้าในเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>
โอ้ยมันก็มันก็ฟ้าวเลยล่ะมันมันเฮ็ดมันเฮ็ดคนเดียวเนาะ
อืม
เฮ็ดได้แค่ละ นิดแค่ละอย่างนี่บ่ได้ว่าเฮ็ดได้หลาย
อืม เขาก็ลงก่อนแล้วล่ะนาก็ได้ <laughs> สิได้ไถ
อืม ผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดเร็วเพิ่นก็มี สามสี่ คนพุ่นเนาะเพิ่น
สิได้ไถให้พู้นล่ะจ้า
เพิ่นซอยกันเฮ็ดผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่ง อันนี้เราเฮ็ด แต่เขาตัดเขาแต่งนี่เขาต้องมาเจียมา วัดมาแบบมาตัดมานั่นมันก็เลยช้าเสียเวลา คือว่าเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
อืมเป็นอันผลงานตัวแรกพร้อมเนาะค่ะเนาะ
แม่น ตัวแรกก็เฮ็ดให้มันดีคือว่าล่ะยังบ่ได้แก้ไขทีหลัง เฮ็ดแล้วแก้ไขที่มันยาก
เดี๋ยวแต่ด้านหลังเนาะค่ะเนาะด้านหน้าก็สมบูรณ์แล้วล่ะ
สมบูรณ์แล้วล่ะ มันจะเดินสาย
ค่ะ
แล้ว
สิ มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้า ติดตามความคืบหน้าของรถไถน้อยนี่ล่ะจ้า งามแล้วค่ะงามแล้ว
อยู่บ่ติ
อ่าเพิ่นยกขึ้นสูงจักหน่อยงามแล้ว อืม ถ่ายเบิ่งคักๆกัน
ว่าตัวเฮ็ดสีแล้วสิงามอยู่เด้
อืม อืม
สีแล้วก็แต่งดีๆก็
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อสร้าง
ครับ
ขอบคุณทุกการ อันติดตามทุกคอมเมนต์ให้กำลังใจค่ะไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเฮาค่อยมาอัปเดตรถไถน้อยใหม่ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ